างปลูกไม้กินได้บัด ย่างไปก็ได้ดอกบัดมันใกล้ๆนี่ พญายศิลป์แล้วว่า แถวห่างสี่เมตรแต่ว่าระหว่างแถวการปลูกเอาสามเมตรเพิ่นว่าพอดีกับรถไถเขาได้จังซั่น เข้าใจบ่ดิสามคูณสี่ ให้ปลูกทั้งตัดเพิ่นว่า อย่าปลูกทั้งร้อยไปน้ำมันที่ลาดลุ่มเด้อซั่นปลูกทั้งตัด พญายศิลป์สั่ง <laughs> ก็สั่งได้ตัวเราเป็นผู้อ่อนไถ เป็นผู้พรวนดิน นะความดีความดี ก็คือ สิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์ เฮ็ดที่เป็นเป็นประโยชน์ทั้งคนและสัตว์เลยเด้นั่น บ่แม่นแต่สัตว์อันธรรมดาเด้บ่แม่นแต่สัตว์คน บ่แม่นแต่สัตว์เดรัจฉานเด้ สัตว์ทิพย์ก็มีก็ได้อาศัยนำ ความดีจึงพ่อบ่เป็น เออเฮ็ดจนตาย เฮ็ดไปเลยเฮ็ดจนตาย คือ เฮ็ดจังใดร่างกายอันนี้ที่มันมีอยู่นี่ มันได้สร้างประโยชน์ได้มากที่สุด เข้าใจว่าล่ะ จะตายถิ่มซื่อๆ เพราะว่าร่างกายของคนบ่ได้มีค่าส่ำไก่ ไก่เขายังเอาไปแกงกินได้เนาะ ร่างกายคนเอาไปแกงกินบ่ได้เด้นึ่งกินคือหมูน้อยบ่ได้เด้เนาะ <laughs> แม่นว่าล่ะ หรือไผจะกินอยู่ <laughs> เออบ่เป็นตาแซ่บ <laughs> ถ้าผู้ใดจ่อยๆมันบ่เป็นตาแซ่บมันบ่มีซีน <laughs> ความดีหรือว่า ความดีเป็นสื่อของมัน เป็นโลโก้สโลแกนคนเอามาอ้างกัน แต่ว่าเขาจะใส่คำว่าสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับคน สำหรับสัตว์สำหรับสัตว์ทิพย์พร้อม เฮ็ดบ่มีพอเฮ็ดจนตาย จะเอาร่างกายนี่มาถิ่ม บ่มีความหมายให้มันให้มันมีประโยชน์ส่ำไก่ส่ำหวกนะ เออหวกมันยังมีประโยชน์กว่าร่างกายคนอีกไก่กบมันมีประโยชน์กว่าร่างกายคนอีก เออหมาก็ยังมีได้เพราะเขากินอยู่ดีแต่คนนี่ติเนาะ สมัยตะกี้พวกโซ่แขวตัดนะประเพณีเด้ประเพณี เขายังพอมีประโยชน์อยู่พอคนเฒ่าพอสำเร็จสนึงป่วยแล้วเขาเสียไปท่าขมิ้น นะนี่เป็นเรื่องของท้องถิ่น เขาเสียไปท่าขมิ้นเอาไว้ในเหล้าเจ็ดมือ เออเขาจะมีวิธีการกินของเขาเองล่ะนี่ พ่อแม่นั่นแหละแต่ว่ามันเป็นประเพณีเข้าใจบ่ แบบว่าถึงเวลานี่อายุนี่ปุ๊บนี่เขาสิเอาไปท่าขมิ้น แล้วเอาไว้ในเหล้า แล้วเขาสิไปเบิ่งกินแต่พ่อขากินได้เขาก็ขากินเด้ เนี่ย นี่แหละพวกเรียกว่า เกิดมาได้ร่างกายมนุษย์แต่ว่าบ่อาจสามารถพบพระพุทธศาสนา เลยบ่รู้จักหยังบ่มีค่า เนี่ย คุณค่าของคนอยู่ที่การได้พบพ้อพุทธศาสนาเด้ถ้าที่เขามาแท้จริงแล้วก็ดี นอกนั้นน่ะร่างกายก็เกิดมาเอิ้นแต่ว่าคนคนคนก็คือ แต่จิตใจสิเข้าไปสู่พบพุทธศาสนานี่แหละมันสิเข้าไปสู่ความ สิ้นสุดของการเวียนว่ายตายเกิดนั่นนะ มีจริงๆเด้โซ่แขวตัดตะกี้ เขาจะตัดแขวสองเหลี่ยมนี่ออกทั้งนาเขาจะมีวิธีตัดของเขา เออ พอถึงอายุ เวลา เฮ็ดเวียกบ่ได้นี่เขาจะเอาไปท่าขมิ้นไว้ในเหล้า เขาจะมีวิธีดมก็ว่านั่นแหละเขายังเขานั่นแหละเอออันนี้เป็นเรื่องจริงอยู่ เรื่องจริง แล้ว ฮอดยามนั้นเขาก็สิเอาออกมา ย่างไฟหรือหรือต้มน้ำหรือหรือแล้วก็เอามาไอ้ใส่เครื่องหอมที่เครื่องหอมที่เฮ็ดให้บ่มีกลิ่นคาวคนไหม กินเด้กิน เป็นจังซั่นเด้ อันนี้เฮาไปเห็นอยู่สุดท้ายอยู่ดอก อยู่พุ่นละ ทางพุ่นละ เออนี่นี่ก็มีเด้อ แล้วประเพณีเห็นบ่ล่ะนี่ละมิจฉาทิฏฐิโทษของมิจฉาทิฏฐิโทษของความเห็นผิดเห็นบ่ล่ะเป็นจังซั่น เออแล้วก็เป็นบาปกรรมที่ทุกทุกคนนี่บ่ว่าฝรั่งอังกฤษนิกงนิโกทั้งใดก็แล้วแต่เคยเกิดในพุทธศาสนาเบิด อ่าแต่ว่ามีความเห็นผิดเป็นเพิ่นเอิ้นว่ามิจฉาทิฏฐิมีโทษร้ายแรงยิ่งกว่าอนันตริยกรรมที่ กลับตัวได้ มิจฉาทิฏฐินี่มีโทษร้ายแรงยิ่งกว่าอนันตริยกรรม เออที่สำนึกผิดได้ยังมีวันพ้นเด้ เออเทวทัตเพิ่นก็ยังมีวันพ้น อชาตศัตรูก็มีวันพ้นกินจมาในบิกาก็มีวันพ้นเขาสำนึกได้ นะ แต่มิจฉาทิฏฐิถ้าสำนึกไม่ได้ ไม่มีวันพ้นนี่แหละ จังว่าได้ได้ร่างกายมนุษย์ก็ได้ซื่อๆแต่ว่าจิตใจจะเป็นหยังกันแน่ หลายเผ่าหลายพัน เขาซาไก่ตะกี้เฮาก็เฮาบ่เห็นอันนั้นอันนี้เฮาเห็นเป็นสุดท้ายอยู่ที่เขาเฮ็ดกินกัน คนผู้เฒ่าพ่อแม่นี่แหละ พ่อแม่นี่แหละแต่ถึงอายุเท่านี้ปุ๊บนี่เขาจะขึ้นไปขังแล้วก็ท่าขมิ้น บ่แม่นท่าขมิ้นอย่างเดียวดอก มันมันก็มีหลายเครื่องหอมอยู่แหละ ก็บ่ได้ซีมนำเขาดอกว่า <laughs> ก็บ่ได้กินนำเขาดอกเบิ่งซื่อๆแต่ว่าหัวใจมันฮ้องไห้จัก หัวใจมันฮ้องไห้มันสลดใจเสียดายศาสตร์ทั้งๆที่เกิดในพุทธศาสนาพุทธศาสนาแวดล้อมอยู่นี่นะมันไห้เอาเองมันเสียดายศาสตร์เสียดายการเกิดเป็นคนแล้วมันก็เห็นโทษของการเห็นผิด โทษของการเห็นผิดมันเห็นขนาด มันเห็นแบบลึกซึ้งเลยอธิบายกัน มาแพร่เป็นคำเบายากอยู่อันนี้มันเป็นของมันเอง มันสลดใจฆ่าพ่อฆ่าแม่กินนะแต่ว่าเป็นประเพณีโดยโดยถูกต้องของเขา เออหรือแล้วพวกนี้มีประเพณีอีกอันนึงเด้ อ่า ถ้าพวกผู้ชายไปเฮือนหลังใดก็สร้างเขาสิล่วงผู้หญิงได้เข้าใจบ่หอมได้ จับนมได้จับหีได้แต่ว่าบ่ให้เฮ็ดอย่างอื่นเด้ถ้าบ่จับบ่บายบ่ดมบ่กอดนี่เขาถือว่าเป็นผู้น่ารังเกียจเข้าใจบ่ล่ะ มีเด้อเฮาก็ศูนย์อพยพลาวเฮาก็ทันอยู่เนาะอันนี้เฮาก็เห็นอยู่แต่เฮาบ่เฮ็ดนำเขาดอก เออเฮาก็เข้าไปอยู่มันเป็นแสนๆพุ่นมาอยู่ในหันก็ดีโอ้เป็นแบบนี้นะคือมัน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 ข้ามฟากมาแต่พุ่นพวกนี้ก็เฮ็ดจังซั่นล่ะนี่ที่เว้ามาก็เห็น ก็แต่ความจริงเด้บ่เว้าด้วยความปลอม แต่ก็เว้าสิ่งที่ตัวเองประสบพบเห็นมานำ พบเห็นซื่อๆแต่ว่าบ่เฮ็ด เป็นจังซั่น แล้วทั้งว่าเสียดายชาติเกิดเสียดายความได้ชาติชีวิตเป็นมนุษย์มันชื่อว่ามนุษย์ซื่อๆชื่อว่าคนซื่อๆแต่ว่าจิตใจมันบ่เป็นเนี่ยจังบอกว่าพวกเฮา พยายามคบบัณฑิตนักปราชญ์เข้าไว้นะ บัณฑิตนักปราชญ์มีตั้งแต่แนะนำสิ่งที่ ให้เฮาพ้น แนะนำโดยสรุปยอดมันแนะนำว่าให้เห็นโลกนี้เป็นอนิจจังเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเออแนะนำโดยว่าให้สร้างบุญกุศลคุณงามความดี แนะนำว่าจังสี่นักปราชญ์ เพื่อให้พ้นออกจากทุกข์อย่างเดียวพ้นออกจากความเกิด พ้นออกจากความเห็นผิดอย่างเดียวเนี่ยมันจะไปจังสี่เด้ แต่จังว่าพวกเฮาได้ร่างกายมนุษย์มาแล้ว จะปล่อยมันตายถิ่มซื่อๆสร้างประโยชน์ให้มากที่สุด ประโยชน์นี่ เฮาบ่ได้หวังประโยชน์แต่ว่าเฮาหวังประโยชน์ให้ผู้อื่นได้ประโยชน์เข้าใจว่าล่ะบ่แม่นเฮาสิเอาเด้เออ บ่แม่นเฮาสิไปถ่าเอาผลของมันดอกว่าเฮาเนี่ยเฮาเฮ็ดถิ่มอย่างเดียว ไม่ได้ทำเพื่อที่จะเอาไม่ได้ทำเพื่อที่จะได้ แต่ทำเพื่อที่จะปล่อยวางเท่านั้น เป็นการทำเพื่อขัดเกลาจิตใจของตัวเอง ขัดเกลาความเห็นแก่ตัว ขัดเกลาขูด เออฝืนกิเลสตัวเองตะกี้เฮามีแต่ความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวเนี่ยทำร้ายผู้อื่นได้มากที่สุดมันธรรมดาเด้ ฆ่าคนก็ได้ฆ่าสัตว์ก็ได้ ลักทรัพย์ก็ได้ข่มเหงข่มขืนหรือข่มฝืนใจทั้งคนและสัตว์ก็ได้ นั่นแหละกาเมแปลว่าจังสั้นเอออันใดที่ในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัสข่มเหงเอาเลยก็ได้ นั่นแหละ <coughs> ขี้ตัว โยนความผิดก็ได้ขี้ส่อตอแหลก็ได้นะ นั่นแหละจังว่าโกหกทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งเสียชื่อเสียงโยนความผิดได้ทั้งหมดเลยเออ สุราเมรยะเด ผิดหวังก็กิน เนาะ ดีใจก็กิน ทำให้เสียสตินี่ทำให้เสียความคิดเห็นเป็นอย่างศีลข้อห้าเพิ่นจังว่ามันหนักกว่าหมู่ เออทำให้เสียสติเข้าใจว่าอันใดก็ตามที่มันทำให้เสียสติแล้วอย่างอื่นๆย่อมตามมามากมายก่ายกอง เออนั่นแหละสีเพิ่นว่าอิหยังหนักกว่าหมู่เพราะว่ามันเสียสติเออเพราะว่าสตินี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเออมันทั้งเป็นความเห็นอยู่ในหันเห็นผิดเห็นถูกก็อยู่ในหันเออถ้าสติล่มแล้วก็ล่มทุกอย่างนั่นแหละถ้าความเห็นผิดก็ผิดไปเบิดเลยนะ จังว่าเฮาซ้ำมีโอกาสมีผู้พานำนำพาเฮ็ดเฮ็ดนะ เฮ็ดไปโลด นั่นแหละจังใดก็สร้างมั่นอิหยังก็สร้างเกิดขึ้นก็สร้างคอยได้ทำความประโยชน์ต่อโลกทั้งสาม บ่แม่นโลกธรรมดาต่อโลกตลอดไปเลยพุ่นละ นั่นแหละ <coughs> ของบางอย่างที่ว่า ถ้า การทำความดีการทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อโลกต่อคนเออถึงแม้ว่า กฎหมายเขาใส่คำว่ากฎหมายผิดกฎหมายแต่คำว่ากฎหมายนั้นบ่ได้เอื้อประโยชน์ต่อคนหมู่มากหรือทำลายบุคคล หมู่มากได้ก็บ่ต้องเฮ็ดตามกฎหมายดอกเฮ็ดตามกฎแห่งกรรม กฎหมายมีใบแหกถ้าเป็นกฎหมายลักษณะนั้นแหกเข้าใจว่าล่ะ อย่างนั้นสั้น <coughs> แต่ว่าบุกเข้าสู่กฎแห่งกรรมหาความยุติธรรมให้ตัวเองเพราะบอกมาตลอดเลยโลกนี้บ่มีผู้ใดหาความยุติธรรมให้เฮาได้เฮาต้องหาเอาเอง เออแม้นคำว่าจะว่าผิดกฎหมายก็ช่าง เออ นั่นแหละ จึงว่าบ่ต้องไปสนดอกคนเขียนขึ้นคนก็ตอแหลได้ คนก็กลั่นแกล้งกันได้ แม่นบ่ล่ะเออเฮาจึงบอกว่ากฎเขาเอามีไว้แหก เข้าใจบ่เออ <laughs> เบิ่งบ่ฮู้จักกูซะแล้ว <laughs> เออ แต่ความดีนั่นแหละสิปกป้องเฮาเองเด้อ ความดีความบริสุทธิ์ใจในการกระทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนอันนั้นแหละบุญอย่างหนึ่งที่เหนืออำนาจบุญทั้งปวง บุญญฤทธิ์ บุญจริตนี่ยุติธรรมที่สุดนะ เออมันสิมาแผลงออกตอนที่เฮาตกต่ำตกอับหรือตอนที่โดนรังแกข่มเหงเออแต่เฮาไม่เคยเรียกร้องนะให้หมู่เทพเทวดาอินทร์พรหมมาซอยเฮาดอก เนี่ยบุญบุญจริตนี่เป็นที่สุดแห่งบุญละ เออในการปกป้องคุ้มครองเจ้าของเองก็เกิดขึ้นจากที่ตัวตัวเราก็ทำเอาเองเด้ แต่ว่าล่ะบ่จำเป็นต้องไปเรียกร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดมาซอยดอก แม้แต่คน นะเฮาก็ยังบ่เรียกร้องเลยแต่เฮาสร้างขึ้นมันด้วยตัวเอง เออสร้างความยุติธรรมด้วยตัวเองเออ นั่นแหละจึงว่า บ่มีหยังสิสู้คำว่าบริสุทธิ์ใจในการกระทำดอก จากคำว่าบริสุทธิ์ใจ ตั้งใจเต็มใจบริสุทธิ์ใจทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นนะและสิ่งที่ทำนั้นไม่เป็นไปเพื่อทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์นั่นแหละบริสุทธิ์ใจ เออแล้วก็ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนแม้คำขอบคุณฉะนั้นจงสร้างให้ตัวเองเด้อ นั่นแหละ เอาละพอสำนั้นแหละ